หันไปหายาโยอิบ้าง
อาหารฮายาโยอิบ้างผมชอบน้องเขาที่น้องเขาเป็นคนกล้ากับ
เป็นไง
ความบ้าบิ่นในการจับผีผมรู้สึกว่าเขาเป็นมือปราบสัมภเวสีอะ
หมอปลา
<laughs>
คู่ซ่ายาโยอิ
เออเป็นหมอปลาเออ
เยอะๆ
จริงๆคู่ซ่ายาโยอิด้วยวิธีการที่เขานำเสนอเรื่องผ่านยาโยอิอะที่เป็นเด็กปราบผีอะ ก็ไม่ผิดจากลักษณะการปราบผีของญี่ปุ่น
อืม
เท่าที่ศึกษามามีใช้เกลือเหล้าเทพสังเกตว่าน้องไม่พูดคาถาน้องไม่มีคาถาอะไรน้องมีแต่ item รวมถึงอะไรนะนิ้วเทพตอนมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่น้องไปศาลเจ้าที่มีวิญญาณเด็กทารกเยอะๆแล้วน้องก็ไปตัดเอานิ้วเทพมาแล้วก็มาเป็นเหมือนแบบเครื่องรางของน้องเขา
เป็นนนทก
อาเป็นนนทกเป็นนนทกเออใช่ๆเออเป็นนนทกนิ้วผีไม่ใช่นิ้วเพชร
<chuckles> กลายเป็นการ์ตูนไทยแล้วว่าตอนนี้มีทั้งหมอปลาทั้งนนทก
จริง จริง
<laughs>
<chuckles>
น้องเขาแบบว่าสรรหาที่แบบหา
อะไรวะ
item อะเหมือนเป็นหาเครื่องรางของขลังอะเออถ้ายุคเราจะเป็นพระเป็นตะกรุดบ้างเป็นเขี้ยวเสือบ้างลูกประคำบ้างอะไรอย่างงี้ของน้องเขานี่ส่วนใหญ่เป็น gadget ผีตุ๊กตาแบบถ้าเกิดของบ้านเราจะเรียกว่าหุ่นไม้
อืม
หุ่นฟาง
หุ่นพยนต์อย่างงี้ที่แบบ
ที่เอาไว้เออหุ่นพยนต์เอาไว้ที่เอาไว้ขังวิญญาณขังผีอะไรอย่างเงี้ยเออบ้านเราอาจจะเป็นหม้อมียันต์ผูกแต่ของน้องเขาเป็นตุ๊กตาเป็นแบบตัวแทน
เออ ทำไมในไทยเขาไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้บ้างเนาะ
หมอปลาไง
เอา วินไม่หมายถึงเอาวิญญาณไปดูดใส่ตุ๊กตาอย่างเงี้ยใส่แบบเฟอร์บี้ที่เก็บไว้ไม่ได้ใช้มาเป็นสิบสิบปีอะเวลาฟื้นขึ้นมาแง่ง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 
มี <chuckles> ผมว่าที่ไม่มีเพราะ control ยาก
<laughs>
วันหนึ่งมันเดินเงี้ย
หรือแบบผนึกใส่น้องบองอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ที่ไทยอะ
ไม่สมัยนี้เขาต้องผนึกใส่ลาบูบู
เออ
นั่น ก็ปัญหาคือถ้ามันไม่ได้ secret น้องอาจจะไม่อยู่ก็ได้ไม่ชอบ
<laughs>
อ๋อ
ไม่แพง <chuckles> มันไม่
เลือก
ต้องขอตัว
แพงอีก
Secret
เดี๋ยวนะเลือกได้ด้วยเหรอ
<chuckles> เออเนาะ
มันเลือกได้ด้วยเหรอ
<chuckles> บ้านเราอาจจะไม่ชินกับตุ๊กตาล้ำสมัยก็ได้อาจจะต้องแบบย้อนยุคนิดหนึ่งแบบเด็กใส่โจงกระเบนผมแกะโอ้
เช่น
หลอนนะเนี่ย
คลาสสิกอีกแล้ว
โอ้โห
อาคลาสสิกอีกแล้ว
ตุ๊กตาผมแกะที่อยู่ตามศาลพระภูมิอ่ะ
โอ๊ย ขนลุก ขนลุก ขนลุก
อาคืองี้
อย่าบอกนะว่าที่เดินผ่านศาลพระภูมิทุกวันก็
พี่แจ็คครับเรื่องมันเป็นงี้นะพี่แจ็ค
อ้าว และ dead air กันหมดพร้อมกัน
<laughs>
มันมีทั้งแบบว่าเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยบางคนจะใช้อย่างในไทยนะผมอ้างอิงก่อน
อืม
เราเป็นพวกรักยมที่อยู่ในขวดนึกออกใช่ไหม
อืม
ประมาณนั้นที่แบบเป็นแบบชูชกในขวดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ของเราจะเป็นแบบนี้ไงเหมือนแบบเครื่องรางห้อยติดตัวหรือแบบบูชาบนหิ้ง
อ๋อ
ไอ้อย่างของที่ยาหยีมันใช้เนี่ยคือมันผนึกเป็นตุ๊กตาแล้วมันก็ใส่กระเป๋าพร้อมที่จะขว้างไปเลยฉันเลือกนายอะไรงี้
อืม อืมมันดูภายนอกแล้วมันดูไม่น่ากลัวแต่อย่าให้มันขยับได้
แต่อย่างของเราเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราผนึกใส่หม้ออย่างเงี้ยถ้าเราจะใช้งานเราขว้างไปหม้อแตกอีก
อืม เออ
มันเปลืองอะคือผมว่ามันเปลืองใช่ไหม
ไอพวกทำหม้อเครื่องปั้นดินเผาก็จะรวยกันละทีนี้
ใช่ไหมแล้วเราก็จะจนแล้ว
หมอผีก็ซื้อมาเยอะ
คลิปยอดฮิตประจำปี 2025
ยาโยอิอยู่ตรงหน้าคุณอาวเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดกับเธอไหมฮะ มีอะไรอยู่กับน้องไหม
พี่ขอของดีหน่อย
เฮ้ย
คือน้องเขายังมีไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าเทคนิคตุ๊กตาตัวแทนผมหัวผมตอนนี้คือผมร่วงอ่ะผมก็หวีหวีผมมันร่วงผมก็เอาให้น้องได้ไหมแล้วแบบทำให้พี่สัก
<chuckles>
2-3 ตัวเลยเออใช่เอาผมเราไปใส่ไงเพราะน้องก็ดึงผมของพระเอกอะมาใส่ตุ๊กตาตัวแทน
อ๋อเอามาใส่แทน
แต่อย่างของน้องอ่ะของน้องมีตุ๊กตาตัวแทนเท่าไหร่ของเอโกเนี่ยผม ของเอโกเนี่ยผมอันนี้บั๊ก
<laughs> อันเนี้ยบั๊ก <laughs> คือมันมีหลาย feel นะ ตอนที่เขาแบบเอาไอ้ตัวนี้ออกมา เอโกะอะแม่งจะกลายเป็นตัวละครที่เป็นอมตะเลยก็ว่าได้อะณตอนเนี้ยนะ
<laughs>
จริง
เพราะแบบก่อนที่เขาจะมีไอ้ตัวเนี้ยคือเขาก็จะเจอกับผีตัวหนึ่งที่คุยกันเหมือนจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบเอ้ยอยากทำตัวนี้เลยนะขอจัดการเองคนนี้แบบแม้แป๊บเดียวก็เป็นเพื่อนกันไอ้เราก็แบบเฮ้ยมันมีมุมนี้ด้วยเว้ยเอโกะหลังจากที่มีมุมอย่างนั้นเราจะอธิบายได้ยังว่ามุมอะไรเนี่ย <laughs> เขาก็จะแบบเอาไอ้ตัวเนี้ยหายไปสักพักหนึ่งไอ้เราก็คิดว่าเออเขาคงพาไปวัดไปอะไรพวกนี้มั้งไปชำระล้างแม่งอยู่ดีๆเขาบอกว่านี่อยากทดลองมานานแล้วนี่ตุ๊กตาตัวตายตัวแทนถ้าเราทำให้มันถึกขึ้นล่ะเราเอาสลามใส่เข้าไปปั้นให้มันเป็นตุ๊กตาแล้วจากนั้นเราก็ใส่ผีเข้าไปเอาล่ะนะเพื่อนรักมาทดลองหน่อยโอ้โหโคตร
เออ โกงมาก
<chuckles> น่ากลัวชิบหายเลย
โกงมาก
คิดว่าจะเอาคือคิดว่าจะเอาผีเพื่อนมาแบบดูแลแม่งเอาผีเพื่อนมาเป็นตุ๊กตากูจะร้องไห้
รู้สึกเหมือนใช้กรรมแบบไม่จำกัดอะแบบตลอดไปอะ
แม่งน่ากลัวกว่ายาโยอิอีกนะคือยาโยอิเขาก็แบบมีให้ผีเจ็บแทนใช่ไหมแต่แบบมันก็น่ากลัวแล้วอะแล้วแบบกว่ามันจะเจ็บได้อีกรอบคือมันต้องโดนเย็บตุ๊กตาใช่ปะล่ะ
อืม
แต่อันนี้คือแม่งแบบโอ้โหเดี๋ยวฟื้นเดี๋ยวฟื้นแล้วแบบหลังๆคือเอโกะไม่จะเป็นคนที่แบบไม่รู้อะเสพติดความเจ็บปวดมันจะมีไอ้ที่หลอนๆเลยอะคือท้องแตกใช่ไหมแล้ว
ใช่
อืม
ไม่แตกแล้วก็มีแบบเลื่อยคอโอ้โหขนลุกเห็นแต่เงาก็แบบโอ้ยกูจะบ้าแล้วหลังจากนั้นคือแบบเป็นอมตะแล้วก็เปิดคลังสมบัตินี่ฉันมีเต็มห้องเลยอมตะเอาผี
โอ้ย
อืม
มาใส่ให้หน่อยยาโยอิจังโอ้กูจะบ้า
มีสลามแบบว่าเป็นคลังแสงอะ